โอ้ยเนาะ ว่าดอกมันล้นแน่น่ะ เอ้า
เอา ได้
เจ้าใช้ได้อ้ายก็อยู่ได้กันเลยที่
พอแล้ววะตกกันได้ เฮียตัว เด้อ มาเด้อโอ้ เด้อทางเด้อทางไหนทางไหนทางไหน
โอ้ยเนาะ
ไอ้โยมนะ
<laughs>
เต็มใบเลยห้องแบบนี้เนาะ
อืม
ก็แล้ว
ไงบุญทวีหากันมาแต่คนเข่าซอยหมู่บ่
เฮา
ฮะ
หน้าเฮา
น้าพ่อเฒ่าอืมหากันแล้วนี่
ข้ามกันบัด
เออเนาะ
เอาไป เฮ้ย
อือลายพวกนะ
อืม
เออคือ
คืออยู่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
กินชมกันเด้อ
<laughs> เปิดภาพมาวันนี้เคี่ยวหมักแตงแล้วบาดนี้ โอ้มีแต่กินกับกินเนาะ พุ่งสิแตกแล้วพุ่งนะพูดพี่น้องเลย จำชีบีจำชีขั้นนะ นุ่งนุ่งเสื้อไหมก็อาบน้ำอยู่บ่ ฮะ
อาบอยู่
อาบอยู่ ใช้อยู่รอบไปใช้บัดนี้
อยู่ดิน
อยู่ดิน เออยังบ่พออยู่ดินนะ เออ ไม่อันนี่มั่งเลยเฮ็ดหยังนี่ ไว้เฮ็ดไม้ดังไฟบ่
เลย
เออ เออเออเออบ่แก้วอันบ่แก้วบ่ได้พาล่างบ่อันหอยบ่ เออพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ตุยเด้พี่น้องไอ้หอยเพิ่นนะยังอยู่ได้เนาะ น้ำจนเขียวตัวตุยตัวบ่ตุยมันบ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะคันสิเว้าแล้วก็ได้ พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันรอบ แรงๆเนาะ
อ๋อจะอยากได้ฉันแห่
ฮะ
ฉันแห้งจะปิ้นลงประตูบุกเอี่ยมหั่นน่ะ
อยู่ไส
ห่านตัวน่ะตัว เป็นเนื้อ
สัญญาณแห้งว่าอยู่หั่นน่ะ
แห้ง
เออ เออเออเออ โอ้ทั้งพอช้างแล้วนั่นอีกแล้วนะสายผ้า โอ้โทมัดเล็กอีกแล้วเนาะยังบ่พออยู่บ่ล่ะ เออหางได้ห้องหนึ่งบ่ อืม สายผ้านี่แม่นแผนกยู่ดิน แผนกชุกยู่นะสายผ้านี่ <laughs>
ขึ้นมา
โอ้ยพอดีตีลังกาตึมเลย ดินเอาเข้าหน่อยพูดเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้เอาเข้าอีก
ห้องมันจะมียังบ่ทันเอาเขา
ห้องเจ้าแล้วหรือบ่ห้องเจ้านะ
เดี๋ยวเลย
ตัวไหนห้องเจ้า
เดี๋ยว
ห้องนี้บ่
เดี๋ยว
เออห้องบุญทวีห้องนี้ ห้องบุญทวีห้องนี้ไปปลุกบุญทวีมาอยู่ใส่ เฮ็ดอยากได้งาม
ไป
<laughs> เออ ให้พอสร้างก็ไม่สร้างเพิ่นแหน่อยู่ช่วยเนาะ แจ๊แจ๊ดอยู่พี่น้องเนาะ กินกินเข้าไป พุงบีเลยมื้อแลงเที่ยวแตะเหี่ยวละมื้อแลงนี่
บอส
หมดเหลือ โอ้ กักได้ใส่ผ้าเลยเนาะ ถือว่าบางหุงบางห้วยชอบสิกินบางหุงนี่เนาะ ตำคักๆครับกินหลายคนได้ยังแซ่บกินสองคนบ่แซ่บ กินสองคนสองเท่านี่บ่แซ่บปานใด หน่อยเด้ <laughs> อืม
พอได้ตอนนี้หิวแซ่บแล้วนะ
<laughs> จ้ำเกลือก็แซ่บเนาะ <laughs> สูตรลับสูตรลับของมอต้าได้ เออถือว่า ยังแต่ห้องบุญทวีใส่ผ้าแล้วว่ายังไม่ได้เอาดินเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากับลายดอกพี่น้องเนาะหนึ่ง หนึ่งล้อ สองล้อสามล้อสี่ล้อ ประมาณเศร้าเศร้าปลายเนาะเศร้าสามสิบล้อนะประมาณนั้นละพี่น้องเนาะเผื่อๆบ่ฮอดครับ เพราะมันใส่บางๆไปเนาะ เออ ดึงเม็ดดึงอย่างข้างแน่บ่นี่ว่าสิบกะอย่างเดียวเลย
พอแล้วแขกครับเล็กแล้ว
บ่ <laughs> ยันว่ากะอย่างเดียวฉันดอก <laughs> โอ้ย ยังไง ฮะ ฮะ
เลยยัง
บ่แก้วมาอีกหมื่นแปนบ่นี่ ต่อฟ้าหาเก็บหาทาง
วะ
ถูกเลย
เฮ้ยอย่าบอกให้เราจูดได้ตอนนี้
อย่าร้ายมันบ้าน
เบิดเลยแล้วของเครื่องนี่
รวมไม่เบื่อ
บ่บ่จูดเอาดินบล็อกคือบ่คนเอานี่ใส่ผ้า
คนมาได้
มา เบิ่ง
เธอจะคนพอก่อนหนึ่งเจ้าคะแนนบอกได้เลย
ออกบ่ได้บ่
ติดดิ
ติดดินเลย นี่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  นี่โอ้ยโอ้ย นี่ใส่ผ้านี่
มาแลกกัน
นี่ นี่โอ้ย พ่อไปเรื่อยๆเนาะ พี่น้องเอ้ย บล็อกแบบว่าดินมันเจินมาถมถือว่ายังหลายดินี่ เฮ้ย
เก่าไม่มีประโยชน์แต่
ฮะ
เก่าไม่มีประโยชน์เลย
ตัวเก่าอุ้ยประโยชน์เลย ช่างว่าวได้เลย
ฮะ ปิดปิดปิด
อืม อยู่ขึ้นไปได้ไหนน่ะ
ปิดปิด
ได้จากรถก็เดี๋ยวนี้ได้จากรถแล้ว
เนาะโอ้ยอยู่ดินกึ่งกลางกึ่งกลางก็แล้วเพื่อ
เจ้าบอกแม่ข้าเจ้าขึ้น
โอ้ย
<laughs>
เอานั่นใส่แล้วเลย ตั้งใส่อยู่รถ
ว่าเจ้าบ่เวียบ่ตาหูนี่สุก บ่ตาเราอยู่เราเราเป็นรถเฮา เขาก็
โอ้ไปเรื่อยๆนะสายผ้าเนี่ยโอ้ย
บ่เฮ็ดบ่ตาเราเป็นรถจกเฮา
หมอตาเอาไปรถจกให้แล้วมันบ่สุก
มาได้บอกไปบ้าน
เหยียบดินเพิ่นบ่ อ่าแล้วรถสายผ้าให้เพิ่นให้ <laughs> เสียค่าเหยียบดินอีก
แม่
แม่นสิว่าอยู่
มา ที่ไปช่วยนะฮะ
แม่นว่าอยู่บ่อยู่สิมาเหยียบดินเหยียบดอน ต้องเสีย
เดี๋ยวไปช่วย
มากิน
ไปช่วยแล้วเร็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 ว
บา
เดี๋ยวไปช่วยเฮาเร็ว
เดี๋ยวเคยบอกตะกี้
เราเรียก
ค่อยบ่ทันได้เมียเด้
อ่า เป็นอะไร
ไปลมผู้เช้าแล้ว
อ่า
ไปลมผู้เช้าแล้ว เขาบอกว่านะ
พอช่าง พอช่าง
ฮะ
แม่นอยู่บ่ไม่ช่างแล้วก็อยู่ใกล้แท้
บ่บ่พื้นบ่ทันได้เมียว่ะซักพื้นนะนะ
เออ ยันเพิ่นว่าว่าอดีตเก่าข้าวหลังเว่าว่ายันเมียให้แล้ว
บ่แล้วบ่พื้นไปลมผู้เช้า
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่แล้วมาได้มาบ่พื้นเด้คันเว้าโอ้
<laughs> โดยโดย
คันผู้เช้าเลย เดี๋ยวบ่ได้ได้เมียเลยเด้
เออเออเออ
คันคันเจ้าเมื่อคนเดียว
คะแนนกันเลยเว้ยคันผ้าพิษมาลีกลีกแล้วเว้ย
<laughs>
เนี่ยแล้วเมื่อคนขึ้นแล้วไปหรือเจ้า
เอาวะ เช้าอ่ะ
อ่านั่นนั่นหยุดหยุดใช่ไหมพ่อเว้า
ลมได้บ่วะ เราทำเช้าลมได้บ่บ่ได้แล้วเราอ่ะคันเอาเงินจ้าง
อ่า
เราถามมาหลายปานใด เราถามได้หลายปานใดเงินจ้างนะเท่าไรเก่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาขายหยังวะ
อ่า
บ่ได้ขายหยังหาชื่อวะโอ้ข่อยว่า อยากกินหยังกินโลดว่ะเออ
โดย
แล้วดึงข้าวต้มขนมมากินแล้วบาทนี่
อ่า
ไปกินมาอยู่น้ำคอยให้แล้ว
อ่า
ไปบอกมา เบิดเท่าไรข่อยบ่ป้าข่อยก็เชยอยู่มีอยู่เงินข่อยก็บ่เว้า
อ่า
มาเอา ยาแล้วบ่เว้าบาดนี้บ่จ้างก็ยาแล้วข่อยว่า
อ่า
โอ้แล้ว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 
เจ้ากินขนมติดหนี้เขาแล้วว่ะโอ้ยบาดนี้มันจะมาแอวข่อย
อ่า
แอวจังให้เอาเงินนั่นเสียค่าขนมน่ะ
แน่
ข่อยบ่ได้จ้างเลยว่ะ บาดนี้บ้าบ่แพ้ปัญญาแล้วว่ะ เบาได้มีแต่เงินเนาะเดี๋ยวเอาเงินมาใช้
<laughs>
ถามก็บ่ได้จักเขามักบ่มักเขาล้มเจ้าอยู่ซื่อก็ว่าเขามัก
อยากอยากก็น้ำแข็งเอาเงินจ้างก่อนแหละ
แม่น
โอ้ยเนาะสุ
โอ้ยก็ถามที่มาที่ไปชื่อดอก
โดย
เออว่าเอออยู่บ้านนั่นบ้านนี้
โดย
พ่อเคยกลัวเลยบ่นะ
โดยโดย
เราก็
สมเพหู้เนาะพอช่างเนาะ
โอ้เราก็ ต้องพิธีก่อนแล้วจากปากแล้วเพิ่น
<laughs>
แต่กล้ามาเลยเรื่องแล้วเลยบาทนี่โอ้
น่น
ยข่อยว่าอืมไปก็บ่ได้จ้างเอาขนมมาแล้วจ้างเงินตรงนี้ไปเอาขนม
เห็นไรเนาะ เออ
ว่าเออ เอาขนมจ้างพอแล้ว
ใช่
ดินเด้อ ตัดตัวนี้ก็จบดอก เรียกว่าอะไรเห็นเลย
ปักรุดปักรุด
รถปักใส่
ไผปักรุดรุดปักไผ
เออเอาเอาปักมันใส่เออ โอ้ยใช่ได้จัก
หลังได้เสียผ้าเอ้ย
จักใช่ได้จักล่อเด้ใส่ผ้าไอ้พ่อ
ขาดมันเลยเชื่อกันเนาะ
ก็อิงยังละสิ
ใช้เชื่อก็หากำลังชื่ออันนี้
นี่แนวเกาะ
ใช่
นี่แนวเกาะ
โอ้ยฮีโร่ไปหมุนป้ามาโลดแท้นี่
น้ำมาแก๊บไปจักแล้ว
แม่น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 
อย่าคอยนุ่งมาเส้นในไล่ได้นุ่งทองคำเถื่อมาเบิ่ง
ปุ๋ยแหละ
ตอนนั้นสักคุยไปไปโว้ยข่อยวะ
เลย
ก็สมราคามันนั่นแหละ
เลย
เอามาเบิ่งทั้งนี้มันเล็กก่อนบาดนี่
เจ็ด
มาอยู่อยู่น้ำพอช่างสิเป็นเบิดนะสิเป็นนี่เหรอของไผของหมอต้าบ่
เมียโทรนำแหละ
เมียโทรนำเลยคือมาคำแท้ว่ะตี
จ้าก็ไปถูกที่จัดได้
ชั่วถึงได้เลย
<laughs> คือว่าถือแค่ดี
ฮัลโหล เพิ่นเพิ่นอีกแก
<laughs> โอ้ยสายผ้าชื่อเลขก็ถือแล้วกันหน่อยนี่
ว่าแล้วเฮ้ยเบิ่งก่อน ยังรับดอยแหละ
<laughs>
เอานี่
อันนี้ว่าตัวเจ้าดัดนะ
ได้บ่
เออ เออก็ได้อยู่เนาะ
โอ้ยชื่อเพิ่นสาว
โอ้ยเนาะ
คือว่าโทรถ้าได้เงินได้คำเนาะ
<laughs> ได้แล้วแนวได้เงินนะเนาะพอช่างเนาะ
นั่นแหละ
สิบแปดเช้าขึ้นไปก็เอาเลย
อ๋อนิดหน่อยใครอยู่ได้ตั้งแต่ผู้ใหญ่ใส่เป็นเพิ่นก็มี
เออ
บ่ได้
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่กับ แก๊สนึงวานชื่นนี่
อืม ซื้อนมซื้อเนื้อเนาะ
สมัย
ก็แล
เก่าพวก้
ว
มีแต่แลนลงห้วยลงคลองกูแล้ว
เออ
ยุคมันเนาะ
ชายแล้ว
ยุคมันสมัยมันคือว่า
ปลาจำสิกิน
<laughs>
กันน้องใดเพิ่นตบดุกับโห ฮอดบ่อยากกูแล้ว
เออ
เออ
เพิ่นแห่งประกาศว่าไม่ท่อดังเสียงดังเพิ่นยังตัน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 อยู่โอ้ยเนาะ
เอาแม่เลย
นอนหัวลุดหมอน
เออตอนคืนนั่นบ่
โอ้ย
<laughs> เป็นอะไร
มันบ่จักพี่ยังพี่ยาแหละ
จักเสียงรถจักเสียงยุ่นบ่
กลางกลางกิ้งกลึงตึงติง
อ่า
ยุ่นบ่มีได้บ่
ใครเนี่ยแต่สายฟ้าแลบเนาะนอนได้ก็รับ
เออ
เฮาบ่มีเห็นนุ่นเลยค่ะ
บ่ เออเอาคักเด้อ
มันยังเจ้าเบ็ดบ่สายผ่านเบ็ดกระยามันมันอยู่เทิงอยู่ ก็มึงดูฮะมันได้บ่เบ็ดได้บ่
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบ็ดเบิ่งบ่กลับคืน กลับมาเอาไปทางพุ่นก็ทางนั้น แต่เห็นอะไรที่เบ็ดทางใดน่ะ โอ้แดดอุ่นๆคิดเห็นแต่ยังเบาเลยนอน
เฮาสิงงบ่
ถือทางอยู่บ่เนาะ
พิงแดด คนเข่าเมื่อยเลยก็โอ้โหพิงแดดเลย
แม่นแหละ
ไปเจ้านะ
เออ มาเลยก็เผาบังคลามเป็นแถวอยู่แล้ว
เออ
โอ้แถวตะกี้แถวบุญ
ห่าน
แถวบ้านลมกอกลมไปไกลๆแถวนั้นโอ้
โอ้เฮ็ดเป็นเนาะ
หนาวบริยานเลย
เออ
คนเล็กจิ๊บจิ๊บ
กับมีของธรรมดา
จะมีธรรมดาบ่แบบนี้
แม่น
ข้างกระต่ายสั่นตับๆเลยเนาะใส่ผ้าแลบอาบน้ำสามมื้อเลย
อ๋อ อ๋อแตะกอนเชือกกระล่มเลยต่อตากระล่มบางๆกันนะ
หน่อย หน่อย
นุ่งมัดวุ้นราคาตะกี้เจ็ดพันหรือสามพันห้านี่แหละ
หน่อย
โอ้เงินกี้มันซื้อได้เลย
เออ คือเย็นละคือเย็นละ เสื้อกันหนาวเลย
แม่น
<laughs>
ไปนุ่งเชือกกระชันตัวนึงแล้วก็เชือกกระล่มตัวนึง
อ่ารุ่นเจ้าตอนนั้นรุ่นห้องสิบห้า
หน่อย
เออเออ
สามสิบสามสิบห้าสิบห้า
เออ เชือกกระล่มเลยยังยังพอได้ใช้อยู่บางๆในแพร่จ้องนี่แหละ
หน่อย
แต่ว่า
หน่อยหน่อย
มันเป็นแค่จ้องบางก็
แม่น
ระวังมือเด้อมันรุดมือตามมันตะปูบาดเด้อฮะ
นุ่งไปมันฮอดไหนเขาย่างไปฮอด
เฮ้ยทางเพิ่นพารัดเจ้าก็บ่รัดที่ใส่ผ้า
ไปเห็นเพิ่นขายเครื่องปิ้งไก่บังข้าวหลามไปมัน
เอาเฮ็ดเอา เออ
เพราะว่าเขาจะคอยแล้วไปพ้อกันเนาะ
โดยโดย
ลมกันไปลมกันมาเลยผู้สาวนุ่งเสื้อกันฉับยิงไฟจะนะ
เออ
ถามนะ
เสียเชื่อแล้วบ่ทางเป็นมวยนี่
หนาว หนาวหนาวเลย โอ้หนาวแล้วอ่ะก้อยหัวใจแล้วแก้เสือตัวเองต้องเช็คกันฉันแล้วบัดฉันหนาวยิกๆก็หนาวแล้ว
เออ โดย โอ้ยคนตีเอาไว้ไกลในสายผ้าเอาไว้ไกลในคนตีนั่นยันคนตีบินได้เว้ย
โอ้ย
เอาพิมพ์มาใกล้ไป
ว้าโตเพื่อมันชีวิตนะฮักกับพ่ออยู่เลยก็ว่าโอ้อุ่นอุ่นใจอยู่เพราะว่าเฮาเฮาตะกี้ยังน้อย
เหนื่อย
เป็นเบ้าอ่ะ <coughs> สิบปีมันยังก็ อาบน้ำบ่หนาว
เออ
เหนื่อย
สาวปีลมสาวบ่เปิดเพิ่นว่านะจังว่าป้าทุกคนจิเดยวนี่โอ้ยแก้ครึ่งหนึงก็บ่ได้
เหนื่อย
ยอมแล้ว
สามตัวเลยเนาะ
โอ้ยสามแล้วนี่ จังว่าสิได้อาบน้ำหรือบ่นี่
เซ็นไว้แล้วนะ
คำเขาคำเขา
เมียกับแม่ชีอยู่น้ำนะ
เดี๋ยวบ่ได้แล้ว
โอ้บ่อยู่นำเด้เนาะพ่อสร้างเนาะมื้อนี้มาอยู่ครับ
ไปมาไปโยบ่ได้ถือกินจะบ่กิน
เอาเครื่องมานำซ้ำเมียนี่ก็มื้อเนี่ย
เอาอีกแล้วจะปวดบ่หลวงพ่อจะบ่ดึงบ่ห่มกันตะเว้นหมดแล้ว
เออ
เอาบ่จะได้
ได้
คักแล้วนะเจ้า
อย่าตัวเฮารถ
เออเฮ็ดได้บาด
เออ
คนละห้องบ่หรือห้องเดียวกัน
คนละห้องบ่แหละ
แยกดีแยกดี
ปั้นกันเลย
ฮะ
เลย
ปั้นกันเลย
นอนกันรถ
สินอนนำพ่อสร้างบ่มื้อนี้หรือสินอนเทิง
เอาใส่ก็ได้เลยครับ
นอนใส่ก็ได้บ่คักแน่บัดค่ำแล้วพ่อสร้างนั่นน่ะ
ว่าเมื่อคืนนี่ก็เช่นมันฮุบเขาผมยังหงักยังหงักไปว่ะแม่ข่อยได้
<laughs>
ฮุบขึ้นไปเตี้ย เออ เมื่อแล้ว
อย่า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 
อย่านะจะเห็นนะโอ้ยตายโอ้ไฟไงรถคันแนวนี้นะ
โอ้ย
เขาก็ตัดดินนี้
อย่าอย่าจับอย่าเฮ็ดมันเสียบไผแล้วมันถึกมือถึกหยังนะ
ครับ พัด
เสียดิ
เสียบ อย่าโอ้ย
ไปก่อน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดตัวเพิ่นมาเฮ็ดอย่าโลด จนมันถึกมือถึกหยังนะโอ้ย
โอ้คันดื้อแนวนี้คันดื้อแนวอื่นไข่เลยคันดื้อนี่คน ระยะ
ดีอย่างนี้เล็กเข้าอีกแล้ว
เล่นกับฟืนกับไฟระวังได้
ปะปะปะมา
เต้นใส่มือใส่หยังนะโอ้ย
คือว่าผมกับเช่ากูดหากับเช่ากูดเราอีกอ่ะ
เออ
ไม่ว่าเห็นนะครับ
ไฟบ่เฮ็ดผมนะ
เอากระไผ่แล้ว
อ่า
เอากระไผ่เลยก็ใส่ถุงยางไว้
เลย
งูแล้วมาอยู่ในใส่หามาแต่กระไผ่ข่อยข่อยให้ได้เลยมันน้ำมูจักมันใส่โย่มันก็ไปดังไผ่เนาะ จูทีเนี่ยมันบล่มแล้ว
<laughs> เออแต่ไฟแตกใช่
โอ้ ย แมน
โอ้ยเนาะดีได้บ่ถือตา เออหาบูนสอบข่าวสอบหน้ามึงไง
มาแม่เขา เยอะนะ
ลมหัวไอ้ห้วยเนาะ น้องโลกไปนี่เหรอ โอ้ยเนาะ พอสร้างบอกว่าให้มาเขาสู้มาเขาเป็นที่ว่ามาเขานะ
นับเอาเด้อคนละสามสิบเมตร
คนละสามสิบเมตร
นับคู่ว่า
น้ำฮอดร้อยอยู่บ่เอา หมดซ้ำแล้ว
ไม่ยังไง
โอเค โตนมาได้ก็เป็นญาติเนาะ
แต่รุดดิเว้ย เอาแม่งกินได้ไหมใช่ ฮะ ต่อบ่
เลย
ใช้ต่อ
ต่อเอง
แม่นบ่มีบ่เสียงมันน่ะ
เอาโทรศัพท์ต่อเอา
ใช้เอาเสียงมาเปิดให้เบิ่งก่อน
พันห้านี่ ก็พ่ออยู่ชิด
ห้องเงินห้า
เรือนที่สอง สิบสอง
ห้อง
ฮะ
เมตรคูณเจ็ดเมตร
ห้องเงินห้าเบิ่ง เขา
เหมือนเพิ่นซื้อมาฝากบ่
วงกบจุดฟอม
คักแน่
เนี่ย
อะไรก็
ว่าใส่วงกบ
ซื้อเอาแล้ว
อ่า
ใส่วงกบอ๋อใส่วงกบ
ตัวโอ้ยอยู่เฮียนตัวเอ้ย
แบบนี้
เอา
แล้วก็นั่นแหละ
เพื่อนจะบุญนำ
อ่าเอาสิ
มีห้องบ่
กินได้ไม่กินได้ได้ทำมา
เออผ่าน
กินไม่กินได้ มาเข้าเด้อใจทำมาไปจะกินข้าวได้อฮะ
เอาอยากเลย
เอาวงกบนะ
บ่อยาก
วงกบ
เออใครอยู่บ่อยาก <laughs> ถือว่าห้องสายผ้าเลยพอดีแล้วพี่น้องเนาะพอดีแล้ว เพียงเนาะเนาะ
มาเองเด้อค่ะ
เป็นบล็อกเป็นอย่างพี่น้องเนาะโอเคหลายเนาะ
แล้วปฏิคืนมีไฟ
อ่าเดี๋ยวละ
เย็นนี้
เนาะ
ว่าเฮ็ดให้ ยัน ผู้เฒ่ากระตุก แค่สมัยนี้ก็กระตุก
เป็นได้รสชาติแซ่บ
แบบเดียวเอาชิม
ได้ได้แม็กสามสิบสี่สิบแล้ว
บ่
เรียกนะ
คือตัวนี้ก็ยังจะได้
เชื่อว่าเพิ่นชื่อไหมไปเฮ็ดหยังมันคือขาดนี่
เลย
นี่ ไฟใหม่บ่
มันจะตักเย็นดี
ฮะ
เล็กดูดกัน
เชื่อมันชื่อให้ไหมขาดบ่แหละ
ใจใจดี
เออทั้งหลังก็ขาดทั้งหน้าก็ขาด ไปหมุนอย่างมา
เข่าหาเงินบ่ได้
ทำให้เต้น
ฮะ
ทำให้เต้น
ทานไฟเต้น แม่นบ่บัดนี้ เบิ่งดูคำแก้วของลายดอกจักนี่เบิ่ง ทดสอบเป็นคนอาบน้ำอยู่เป็นห้อย <laughs>
เฮ้ย
นี่โว้ย อืม
เอา
เป็นประเภทใด
อาบแล้วบ่มื้อนี้
เต้น
อาบอยู่ เฮ้ยสิท่าเบิ่งคันบ่อาบสินี่รถ <laughs> อืม เออตัวเนาะ
ถือไม่ว่าแตก
อื ม
รถไฟสิมาได้มันนี่
ถือไม่ว่าแตก
ฮะ
ให้ภาษาอาบให้
ยังก็
ให้ภาษาให้ภาษาอาบให้
ให้บ่าวพัดไทยอาบน้ำให้เอาอาบเองบ่เป็นบ่
เนี่ย โอเค
บ่เป็น บ่ยันเพิ่นจับหมักจะรอน้อยบ่
บ่ได้
เอ้ยเนาะให้บ่าวพัดไทยอาบน้ำให้อีก ให้พ่อสร้างอาบให้ด้วยเป็นหยัง
เด็ก
<laughs> เอ้ยเป็นไง อ่ะเอาเนาะ ยอมรับใบนั่นเพิ่นอยู่ตามไม้ตามหยังบ่แตกเลย อืม ก็พี่น้องเนาะ สิแก้เบิ่งเสื้อขาดบ่ แก้เบิ่งคันว่านั่น
เราตัวห้าตลอด้
โอ ยผัดสิตัวถามเบิ่งบ่ช่างกันบ่เชื่อ
ไม่ใช่ ต้องบังเอง
เออเบิ่งเองเอา
ไม่ใช่
นี่
น่ะขาดคนเดียวหนึ่ง
เอาขาดเครื่องเดียวก็เฮ็ดได้มันขาด
อย่ามัน
เออ สิว่าตัวบ่ซะ
เนี่ยค่ะมันจะห้ามนั้น
โอ้ยขาดมาแต่นั่นอย่าไปเฮ็ดมันสิขาดนะ เห็นขาดแห้งเอานิ้วมือป้อนนิ้วมือชี้บัดนี้ เอ้ย เนาะไอ้น้องเนาะ เออ
ไม่ใช่อันนี้เขาละ โอ้ยเราอยู่ไม่ได้
นั่นแหละ ไปพี่น้องเนาะบัดที่นี่ก็จะล่ำลาพี่ลาน้องซะก่อนพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาท่านี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี